จะไลฟ์สดจะเน้นเรตติ้ง ไม่ต้องไปห่วงว่า อย่างงู้นอย่างนี้ไม่ต้องคิดเงินได้
ไม่เป็นไรครับ
ฉันจะไลฟ์สดจะเน้นเรตติ้ง
ครับ
แล้วช้อนไปเอาที่ไหน
ช้อนอยู่กลางครับช้อนน้ำส้มกระเทียมพริกอยู่กลาง
จ้ะ เอาไงดีไอ้ตรงนี้ นี่ที่จะให้หนูตักขนมจีนน้ำยาเดี๋ยวแม่ตัก หยิบ ก้อนเดียวพอใช่ไหม ไหน มันมีตีนไก่เนี่ยที่เป็นตีนไก่ให้แม่ตักไง จะเอาตีนไก่ไม่ให้
ไหนอันนี้มันเขียวหวาน
แล้วเนี่ย ไม่มีตีนไก่อะ ตัก ผัก อันนี้มีแต่สลิม มีแต่สลิมใช่ไหม
วันนี้มีใคร
เปิด
เอาเปิดทุกอันเลยไหมคะ
จะไลฟ์สด
อันนี้ด้วยไหม
จะไลฟ์สด อันนี้คือน้ำกะทิใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วอันนี้เป็น
น้ำกะทิยังร้อนๆเลย น้ำกะทิยังร้อนๆอยู่ อันนี้คือที่ตักน้ำ
ตักค่ะอันนี้คือที่ตัก
อันนี้ที่
อันนี้ค่ะ
แล้วแก้วคืออะไร
แก้วคือน่ะที่ตักใส่น้ำอะ
ใส่น้ำกิน
เปล่าให้ฟรีด้วย
แล้วช้อนน่ะตรงไหน
ช้อนเราด้านนี้ค่ะ
เดี๋ยวจะไป น้ำส้ม เขามีพริกน่ากินอยู่ มีผักเยอะเลยเนี่ย ผักต้องกินกับขนมจีนน้ำยา อันนี้พริกน้ำส้ม อันนี้เป็นพริก พริกมีสองแบบมีพริกเม็ดใหญ่กับเม็ดเล็ก แต่เม็ดเล็กมันจะเหี่ยวๆแล้วก็มีกระเทียมก็ยังไม่ได้แกะ เอาพริกเม็ดเล็ก 69 บาท พารวย ขาหมูขนมจีนบุฟเฟ่ เนี่ยมีของหวานก็มีสลิมอย่างเดียว แต่ว่าถ้าเรากินไข่นี่เขาคิดค่าไข่ลูกละ10 บาทนะ คือไม่ได้รวมอยู่ใน69นะ จะลองกินขาหมูของเขาว่าอร่อยป่ะมีคากิด้วยนะเนี่ยแม่บอกมีคากิไหมเขาบอกมีเขาก็เลยทำคากิมาให้ อยู่แถวนนทบุรี แถวไหนนะลูกแถวเนี้ย
ลำโพง
ลำโพ ขาหมูใช้ได้ ขาหมูก็ใช้ได้เลย บุฟเฟ่69 บาทก็ คุ้มอ่ะ เอาบอกว่าทานเหลือปรับ2 เท่าค่ะ ถ้าผักเผือกเขาสะอาดดี แต่พริกน้ำส้มใส่ไปหน่อย ผักเผือกสะอาดดีแต่ว่าเขาเสียมันไม่ได้กะให้ เจ้าของร้านยังไม่มา วันนี้ลูกจ้างขาย อยู่นนทบุรีคุณผู้ชม บางบัวทองนู่นน่ะ อันเนี้ยร้านเนี้ย กินได้ก็ให้หนูอ่ะ เขามีสลิมอย่างเดียว ไส้หมูเขาใช้ได้เปื่อย แล้วก็ไม่เหม็น คือขาหมูผ่านเลยแหละ แต่ น้ำยาป่าไม่มีตีน อันนี้เป็นคากินะคุณผู้ชม พารวย ใช้ได้69 บาทอะคุณผู้ชม ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มอะสำหรับวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้นะ คนจนเข้ามากิน ก็อิ่ม อิ่มอ่ะคือกินอิ่มอ่ะ ทำใจได้รสชาติ นนทบุรี ช่วงนี้หลังปีใหม่คนจะ หมดตัวไงเที่ยวหมด บุฟเฟ่ก็เป็น ทางเลือกอย่างหนึ่ง ให้คุณผู้ชมได้ ประหยัดเงินในกระเป๋าแล้วก็กินอิ่ม ใช้ได้ เนี่ยบะเต็ง บะเต็งนี่ถ้าปกติเราไป ร้านขาหมูเนี่ย ขาหนึ่งอย่างเงี้ยเขาขาย120อุ้งตีนหมูบะเต็งคืออุ้งตีนหมู ก็69 บาทมีทั้งขนมจีนมีทั้งขาหมู แล้วก็ มีทั้งขนมหวานก็แบบ อิ่มไปมื้อนึงอ่ะ คนที่เปิดร้านแบบนี้น่ายกย่อง คือแบบ เป็นการค้าขายที่เสียสละคุณผู้ชม ไม่เอาเปรียบผู้บริโภค แล้วทำอร่อยด้วย ใช้ได้ ในราคานี้นะ เพียงแต่พริกน้ำส้มมันจะอาจจะใสไปหน่อย แต่ถ้าแม่มาอย่างเงี้ยแม่กลัวว่าเขาจะขาดทุนไง เพราะตากล้องกินน้อย ตากล้องอ่ะ เป็นคนกินน้อย พาไปกินบุฟเฟ่ที่ไหนก็ไม่คุ้ม บอก ถึงเหนือจะปัดเดี๋ยวแม่ดูแกงเขียวหวานเลย เอาแกงเขียวหวานเท่าร้อนๆน่ากินอยู่กระเป๋าแม่ระวัง นี่ไม่มีตีนไก่อ่ะ อันนี้น้ำยาป่า มีแกงเขียวหวาน เขาบอกว่า ให้แค่2 ใบนะฮะ ถ้าสมมติว่าไปให้ตักแค่ข้าว กับขนมจีนมาคิดเงินไปเถอะ กูจะมาไลฟ์สดกูมา กูต้องการเรตติ้งกูไม่ได้มา อดอยาก จะทำให้คุณผู้ชมดูเพราะเดี๋ยวจะไปกินเย็นตาโฟ นครสวรรค์อีกเขาเปิด10 โมงวันนี้ถ่ายหลายที่ พอถึงเย็นตาโฟก็ ไม่มีปัญญากินแล้วกินไม่ลง อุ้ยร้อนๆเลยคุณผู้ชม เอ้ย เนี่ยร้อนๆเลยอ่ะ ร้อนๆเลยอ่ะคุณผู้ชม ร้อนๆเลยอ่ะ ร้อนๆเลยใช้ได้เลยเนี่ย ก็ขึ้นมาแล้วก็อิ่มแหละ เนี่ยคุณผู้ชมดูเนี่ย ก็ไม่ได้เกนะ เนี่ย ใช้ได้เลยเดี๋ยวกินดูว่าอร่อยหรือเปล่า เนี่ย คือรู้สึก ชื่นชมอ่ะร้านที่ขายบุฟเฟ่ต์อย่างนี้นะคุณผู้ชมเพราะว่า เขาเสียสละแหละเพราะมันกำไรน้อย คนที่ขายบุฟเฟ่ต์อย่างเงี้ยกำไรน้อย คนจนที่มากินก็ได้ประโยชน์แหละ มีประโยชน์ต่อคนจนที่แบบ กินแล้วมันอิ่มไง69 บาทมีให้ขนมด้วยอ่ะ เอออร่อยเลยแหละใช้ได้เลย ไม่หนูไม่ได้กินเหรอลูกไม่เอาอ่ะ ชิมหน่อยไหม
เขาใส่เลือดใส่อะไรกินไม่ได้
ก็เอาออกแค่นี้ไงลูก
แกงเขียวหวาน
นี่ อร่อยมาก
เจ้าของร้านมาแล้ว
นะคนไหนอ่ะ ผู้หญิงผู้ชาย
เดี๋ยวให้เดินมา
อร่อยมากเลยอ่ะ พี่เป็นเจ้าของร้านเหรอ
ใช่ค่ะ
จะขอบใจแทนประชาชนไง
ขอบคุณมากค่ะ
ถ้าคนใจไม่ดีไม่งดงามนะทำไม่ได้อะ
ค่ะ
มันไม่มีกำไร69 บาทของแพงจะตาย
ก็หนูก็พออยู่ได้
อร่อยนะเนี่ย
ขอบคุณมากค่ะ
ขาหมูทืออร่อยมากเพียงแต่น้ำจิ้มเนี่ยมันใสไปหน่อย
ต้องเผ็ดกว่านี้
ข้นกว่านี้ไงมันเป็นน้ำใสๆไง
ได้ได้
ให้คะแนนเต็ม10ให้9เลย
ขอบคุณมากค่ะ
จะขอบคุณเธอไงเพราะเธอถ้าคนขายบุฟเฟ่ต์เนี่ยมันต้องจิตใจงดงามไง
จ้ะ
ถ้าไม่งดงามนี่ ขายไม่ได้เหนื่อยจะตายกำไรนิดเดียว
ใช่ค่ะ ขอบคุณมาก
แล้วคนกินเยอะๆไม่มีกำไรแล้วทำขาหมูอร่อยมากสุดยอดเลย
ขอบคุณมากค่ะ
นี่แกงนี่ก็อร่อยนะแต่ทำไมไม่มีตีนไก่อ่ะ
ก็รวมๆมาค่ะ
หมายถึงไอ้ขนมจีนไอ้น้ำยาป่ามันต้องมีตีนไก่นี่ใน
มีค่ะกำลังเติม
อ๋อ มันฉันคงมองไม่เห็น
เพราะว่ายังเช้าอยู่มันไม่เปื่อยมาก
อ๋อยังไม่มาใส่เพราะว่าฉันดูที่เขาคนอื่นรีวิวเห็นมีตีนไก่
ใช่ค่ะ เยอะ ได้ค่ะเดี๋ยว
นี่จะเปิดมากี่ปีแล้ว
เพิ่งได้4 เดือนเองค่ะ
4 เดือนขอให้รวยๆนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแทนประชาชนนะทำให้ประชาชนกินอิ่มนะฉันศรัทธาชื่นชมคนที่ขายบุฟเฟ่ต์นะเห็นใจ
เติมขาไก่
ขอบคุณมากๆยังสาวอยู่เลยอายุเท่าไหร่
35ค่ะ
เหรอโอ้เก่งแม่ขอให้รวยๆเป็นร้อยล้านนะ ทำอร่อยด้วยเนี่ยสะอาดด้วย ผักเผือกอะไรสะอาดเลยอ่ะ
กลับบ้านได้ค่ะขนมจีนซื้อ
อ๋อ อ๋อ
ข้าว50 บาท
ซื้อกลับบ้านได้คุณผู้ชม
ได้ค่ะ ขาหมู
ขาหมูเขาอร่อยเลย เพิ่งขายได้4 เดือนคุณผู้ชม เนี่ยแกงเกิงเขาทำอร่อยเลย คือซื้อกลับบ้านได้ ขนมจีนเนี่ยชุด50ถ้าเป็นขาหมูว่า80นางอายุยังน้อยเพิ่งจะ35เองคุณผู้ชม ของแพงจะตาย นางขาย69ให้กินขนมหวานได้ไม่ค่อยมีหรอกคุณผู้ชม เนี่ยล่าอร่อยด้วย เนี่ยแกงเขียวหวานนางอร่อย อาจจะซื้อกลับบ้านได้ ขนมจีนชุด50ขาหมู80นางไปซื้อโต๊ะมาเติม ไม่พอให้ลูกค้านั่งโต๊ะมาเติม
อร่อยอ่ะ
อร่อย คือในราคา69 บาทอ่ะคุณผู้ชมต้องเห็นใจเขา
มาแล้วก้าวไกล
เขาหาเสียงเหรอ อืม
วันที่1 กุมภาพันธ์นะคะเป็นวันเสาร์
สวัสดีจ้า
ค่ะ
จ้า
ฝากนายกอบจ
ฝากให้เราไปรับใช้
วันนี้เหรอ
ใช่ค่ะคุณเลิศมงคล
อันนี้เป็น
วราเนนุชค่ะ
ผู้สมัครนายกอบจนะครับ
จ้า <laughs> ฉันไม่ได้เป็นคนนนทบุรีแต่ลูกน้องฉันน่ะเป็น เนี่ยคนนี้หาเสียงได้อยู่บางบัวทองได้ไหม
อ๋อพี่ลีน่า
ได้ไหมคนนี้อยู่บางบัวทองหาเสียงกับเขาเลย
อ่า
อ๋อ
จันทนกรุงเทพ
เอาละครับ
ลูกน้องอยู่บางบัวทองตั้ง10 กว่าปีแล้ว
อ๋อพี่ลีน่าฝากบอกลูกน้องนะเบอร์ 2 พี่เบอร์ 2
หนูมีสิทธิ์เลือกใช่ไหมลูก <laughs> เลือกเขาแต่เนี่ยรูปหล่อ พรรคประชาชน
พี่ลีน่าขอ
ขออนุญาตถ่ายรูปกับพี่ได้
ถ่ายรูปคู่
<laughs> ได้ได้
ไหมคะ
ได้ไหม
ได้ได้
ขอถ่ายรูปคู่กับพี่ลีน่าน้องเนยด้วยน้องเนยด้วย
อย่าลืมนะคะ
เอา mini heart ด้วย
นนทบุรีใช่ไหมอบจใช่ไหมลูกเนี่ยหาเสียงเลย
ใช่ใช่ใช่เบอร์ 2
กล้องหนูด้วย
เบอร์2 โอ้
<laughs> เนี่ยไลฟ์สดอยู่หาเสียงเลย
ค่ะค่ะ
พรรคประชาชนค่ะ
ได้ เอาประชาชนครับอบจนนทบุรีนะครับ
คนนี้รูปหล่อๆนี่แหละลงนายกอบจ
เบอร์ 2 พี่
นายกอบจหรือว่าอบจเฉยๆ
นายกอบจ
นายกเลยนะนายกอบจนี่
โอ้นี่น้องสจ
นี่
คัดหน้าตาพี่
แล้วก็สจ
มีแต่คนหล่อเท้งก็หล่อ
ใช่พี่ตาก็หล่อ
<laughs> พิธาก็หล่อคนนี้ก็หล่อ <laughs> คนนี้หาเสียงได้มันมีสิทธิ์ลง
พี่ได้ชู2 นิ้วผมน่ะเพราะผมเบอร์2 นี
สู้สู้
่สุดยอด
เบอร์ 3หรือเบอร์ 2
เบอร์2สิครับพี่
อ๋อเบอร์ 2 ชู2
ชู2 นิ้ว
นิ้ว
พี่เบอร์3ผมตอบตกเลย
สู้สู้เบอร์ 2นะเลือกเบอร์ 2นะ
พี่
เนี่ยที่ข้างกายฉันรูปหล่อๆคนนนทบุรีนายกอบจพรรคประชาชนเลิศมงคลวราเวทนุช
ได้ โอ้โหสุดยอด
เบอร์ 2
ขอบคุณมากขอบคุณมากพี่ลีน่าขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
สนุกสนุกนะ โชคดีขอให้ชนะ
ค่าตัวเป็นล้านนี่อุตส่าห์ช่วยเราฟรีนะครับขอบคุณพี่มาก ขออนุญาตลาก่อนนะครับพี่
จ้าโชคดีนะโชคดีนะชนะต้องสู้ต้องสู้ถึงจะชนะ
โอ้หลวงพี่หลวงพี่
อ่ะเก็บไปลูก